สวัสดีครับ ผมรัก AB Premium Motor ครับ โอ้โห ไม่เจอซะนานนะครับสำหรับคลิปไลฟ์อัปเดตสต็อกนะครับ ก็เอาว่า ปลายปีนะครับ ต้นปี 66 แบบนี้นะครับ AB Premium ตอนนี้เหมือนเดิมครับโหนำขบวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรป รถญี่ปุ่นมีมาบ้างแล้วนะครับ พร้อมนะครับ ลุยเลยนะครับ ต้นปีนี้นะครับ ใบนี้ที่ผม ขออนุญาตต้องหยิบมาเพราะว่าเพิ่งอัปเดตราคามาใหม่เลยนะครับเพิ่งอัปเดตราคาใหม่บางคันมีลดราคาจะมากจะน้อยเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถยุโรปมี warranty หลังการขายนะครับ ในเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ AB Premium Motor เปิดบริการทุกวันนะครับ ก็ราวๆประมาณ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นของทุกวันเลยนะครับ ก็ 0950005555 นะครับ ใครที่ สนใจอยากได้รถมือ 2 ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ มีเกือบทุกรุ่นทุกแบบทุกแนวเลยนะครับอ่ะมา เริ่มเลยนะครับ คันนี้คันแรกนะฮะ BMW X5 ครับ xDrive 30D M Sport นะครับ สีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์ silver นะครับ ขับ 4 ดีเซลล้วนนะครับ เครื่อง 3,000 เทอร์โบ ออปชั่นครบเลยสำหรับ xDrive 30D นะครับ ใครๆก็ชอบนะทรงนี้นะครับ เป็น M Sport X5 M Sport เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่มากๆนะครับ ดูเต็มดูอิ่มเลยนะครับอ่ะคันนี้นะครับ ราคาเนี่ย หน้ารถเนี่ยยังเป็นราคาเก่าอยู่เลยนะครับ เปิดไว้1,999,000นะครับ เปิดไว้ 1,999,000นะครับ แต่ณตอนนี้นะครับลดราคามาแล้วนะครับ ล่าสุดเลยเนี่ยเหลือเพียง 1,890,000กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ 1,899,000 นะ X5 X-Drive 30D สีบรอนซ์ silver นะครับ ใครที่ไม่ชอบขาวไม่ชอบดำนะครับ สีเนี้ยเป็นอมตะมากๆนะครับ ดูหรูดูแพงมากๆนะครับ 1,899,000 บาทนะครับ X5 นะฮะ มา M Sport มีแล้ว ตัวนี้ผมเป็น Pure Experience เป็น S Drive 25D นะครับ ขับ 2 3,000 นะครับ วิ่งในเมืองตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ความใหญ่เท่ากันเลยนะครับ X5 ไม่ว่าจะเป็น 30D 25D ความใหญ่โตมโหฬารด้านในเนี่ยนั่งสบายเท่ากันนะครับ เบาะหนังเหมือนกันนะครับ มี X5 X Drive S Drive 25D นะครับ <coughs> คันสีบรอนซ์ปี 15.16 นะ คันนี้ปี 15.15 นะครับ สีดำนะครับ ราคาตั้งไว้ 1799 นะครับ ลดราคาหั่นไป 100,000 บาท เหลือเพียง 1,690,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 1,699,000 นะครับ อ่ะ มา เสียงอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับอ่ะ คันที่3นะครับ BMW X1 นะครับคันนี้เป็น M Sport นะครับมีแถบ3สีนะครับชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นชุดแต่งเดิมโรงงานเลยเป็น M Sport เดิมโรงงานเลย S Drive 18D นะครับขับ2เครื่องดีเซลประหยัดมากนะครับขับ2เครื่องดีเซล ประหยัดสุดๆนะครับรถของเขานะครับคันนี้ปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 ปี 17.18 ราคาล่าสุดนะวันนี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,299,000 บาทนะครับ 1,299,000 เป็นรถปีใหม่มากนะครับปี 18 นะครับ 1,299,000 ได้ดีเซลด้วยได้ M Sport ด้วยสีดำดุเลยนะครับมา พี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ Mercedes-Benz GLC 43 นะครับ Mercedes-Benz GLC 43 คันนี้นะครับเป็น AMG นะครับรถปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะครับคันนี้รถปี 19 จด 20 เลขไมล์น้อยมากๆหลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับราคานะครับณปัจจุบันเลยนะครับตอนแรกปีที่แล้วนะครับอยู่ในปลายปีที่แล้วเนี่ยตั้งไว้ 3,799,000 นะครับ 3,799,000 ไปดูที่คลิปได้เลยนะครับที่ผมรีวิวไว้ณวันนี้นะครับคันนี้พิเศษเลยหั่นไปเลย 200,000 หั่นไปเลย 200,000 เหลือเพียง 3,599,000 บาทเท่านั้นนะครับ 3,599,000 จัดไฟแนนซ์มา 3 ล้านนะคันนี้นะครับดาวประมาณสัก 5-6 แสนนะครับดาว 5-6 แสนได้เลยนะครับ GLC 43 แรงนะครับข้างในสวยนะครับออปชั่นครบนะครับ AMG ความสวยความเท่ความดุดันเนี่ยมาเต็มแน่นอน 3599 3,599,000 นะครับ <coughs> คันนี้เข้ามาใหม่ นะครับคันนี้เข้ามาใหม่ราคาย่อมเยาแน่ๆคันนี้นะครับราคาย่อมเยาแน่ๆเลยนะครับคันนี้เป็น E 200นะครับรถนำเข้า 32 E 200 AMG นะครับน้ำมันล้วนนะฮะเป็นเบนซินนะครับคันนี้น้ำมันล้วนเบนซินได้รถสีขาวหลังคาแก้ว panoramic นะครับตัดกันสวยหรูมากๆนะครับเป็นสี่ตาก่อน facelift นะครับรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมดูปีนิดนึงนะครับ E 200คันนี้ ปี 11 ครับจดทะเบียนปี 2012 นะครับคศ 11.12 นะครับก็ ราคาอยู่ที่ 799,000 นะครับคันนี้ น่าซื้อมากนะฮะ 799,000 ได้ E-Class นะครับได้ E-Class ขับเลย สวยๆหล่อๆภายในกว้างขวางมากๆนะครับมีหลังคาแก้วออปชั่น AMG ครบเลยนะครับได้รถไปเป็นน้ำมันล้วนด้วยไม่ต้องพะวงเลยนะครับก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะอ้าว799 เองอ่ะถูกมากนะครับถูกมาก คันนี้เป็น facelift ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น facelift เป็น W212 เหมือนกัน แต่คันนี้เป็น facelift และคันนี้เป็น E 300 BlueTEC Hybrid เป็นดีเซลไฮบริดครับ โคตรประหยัดเลยนะครับ ประหยัดมาก ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เติมน้ำมันจากกรุงเทพนะครับ วิ่งชลบุรีไปกลับ 500 เนี่ย น้ำมันเหลือ น้ำมันเหลือๆเลยนะครับ คันนี้เป็นดีเซลนะครับ ไฮบริดเป็น AMG Dynamic โรงงานด้วยนะครับ เป็น AMG Dynamic นะครับ คันนี้นะครับ ปี 13 จดทะเบียนปี 2014 นะครับ คศ 13.14 นะครับ ราคา 990,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 990,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นสำหรับ E 300 BlueTEC Hybrid นะ ต่างจากตัว E 200อ่ะ 200,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะ มา BMW บ้างนะครับ คันนี้เป็น BMW 530e Plug-in Hybrid นะครับ คันนี้เป็น 530e Plug-in Hybrid เป็นโฉม Luxury นะครับ รหัส G30 ปี 2018 จดทะเบียนปี 2018 นะครับ ปี 2018 จดทะเบียนปี 2018 ได้เลขตรงรุ่น อันนี้แถมไปให้เลยนะครับ เลขทะเบียนตรงรุ่นตัวรถเลย 530e นะครับ ปี 18.18 คันนี้ราคานะครับ อยู่ที่ 1,750,000 กับ 9,000 บาท ราคาหล่นลงมาแล้วนะครับ 1,750,000 กับ 9,000 บาท ใช่ นี่ หน้ารถยังเขียน 1,999,000 อยู่เลยนะครับ หล่นมาประมาณ 200,000 250,000 240,000 250,000 เลยนะครับ หั่นราคามาเต็มที่เลยนะครับ เหลือ 1,759,000 เท่านั้นนะครับ โอ้โห นะ มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ คันนี้เริ่มต้น 2.79 นะฮะ มาใครไม่ชอบ ปลั๊กอินไฮบริดไม่ชอบเบนซินไฟฟ้า ไม่ชอบเสียบปลั๊กที่บ้านพะวงเกี่ยวกับเรื่องตัวแบตเตอรี่ไฮบริดคันนี้เป็นดีเซลล้วนนะครับ G30 เหมือนกันนะครับซีรีส์5นะครับ รหัส 520D นะครับ คันนี้เป็นตัว Sportline นะครับ 520D Sportline คันเมื่อกี้ Luxury นะ คันนี้เป็น Sportline ก็เท่ๆเฟี้ยวๆนะครับ มีตัดในอารมณ์สีดำขอบกระจกเป็นสีดำหมดนะครับ ตัว Luxury จะตัดด้วยในส่วนของโครเมียมนะครับ ตัว Sportline จะตัดด้วยสีดำนะครับ เท่ๆเลยนะครับ ตัวรถของเขาปี 2017 นะครับ ปี 2017 จดทะเบียนปี 2017 นะครับ ราคา 1799 นะหน้ารถ 1799 หั่นราคามา 100,000 บาท เหลือเพียง 1,690,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 1,699,000 นะครับ อันนี้ราคาอัปเดตสุดๆแล้วนะครับ อัปเดตเลยนะครับ 1699 เท่านั้นนะครับสำหรับ G30 นะครับ G30 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 30,000 30,000 หน่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็น GT นะครับ เป็น GT รถเป็นสไตล์ซีดานคูเป้นะครับ รถเป็นสไตล์ซีดานคูเป้นะครับ BMW 320D GT Luxury นะครับ เป็นดีเซลล้วนนะ ปี 19 จดทะเบียนปี 19 นะครับ ปี 19 จดทะเบียนปี 19 ดูราคาหน้ารถก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ลดแล้ว ในใบของผมเนี่ยราคาลดแล้วนะครับ คันนี้ตั้งไว้ 1759 1,759,000 1,759,000 วันนี้นะครับ ลดราคามาเหลือ 1,590,000 กับ 9,000 บาท ลดไป 150,000นะครับ ลดไป 150,000เหลือ 1,599,000สำหรับ 320D GT คันนี้ Luxury นะครับ 1599 นะครับอ่ะมา อันนี้ใหม่แล้ว ใหม่ขึ้นมาแล้วเป็น G20 นะครับ 320D M Sport นะครับ 320D M Sport G20 คันนี้บอกเลย BSI เหลือล้นๆเลยนะครับ เหลือล้นๆเลยนะครับ ได้สีดำนะครับ ตัว grille ด้านหน้าเนี่ยเจ้าของเก่า wrap มานะครับ เจ้าของเก่า wrap มาเห็นไหมมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการ คืนให้ใหม่นะครับแต่ถ้าใครอยากจะเป็นโครเมียมเหมือนเดิม เราลอกให้ได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ดำด้านเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราไปหุ้มให้ใหม่นะครับรถเพิ่งมาเลยนะครับ BMW 320D รหัส G20 M Sport ครับคันนี้นะครับ ปี 2020 นะคันนี้นะครับ ใหม่มากๆนะครับ ราคานะครับ 1,989,000 ครับ 1,989,000 ไม่แพงเลยนะครับ ไปเทียบกับที่อื่นได้เลยนะครับ AB Premium ขาย G20 คันนี้ราคาเบามากๆแล้วนะครับ 1,989,000 บาทเท่านั้นนะครับ มา Mercedes-Benz E350e ครับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid นะครับ คันนี้รถเพิ่งมาเลยนะครับ เป็น AMG Package นะครับ เป็น AMG Dynamic นะครับ หลังคาแก้วมาครบ ชุดแต่ง AMG นะครับ ตัวล้อ AMG ภายในออปชั่น AMG ครบ ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับ ภายในเท่ๆเลยนะครับ trim เป็น trim ลายไม้ ลายไม้ของเขาเนี่ยเป็น trim แบบไอ้นี่ คาร์บอน Kevlar นะครับ ข้างในดูสปอร์ตมากๆนะครับ ambient light ภายในเวอร์วังอลังการ สวยหรูตามสไตล์ Mercedes นะครับ คันนี้นะครับ รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะครับ รถ 18.19 ราคา 1,750,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 1,759,000 บาทนะครับ ปลายปีที่แล้วยังขายกัน 199 นะ 199,000 เอ้ย 1,999,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ ขยับปีมาแล้วนะครับ ก็เหลือเพียง 1,759,000 เท่านั้นนะครับ ลงตัวมากนะครับ ช่วงล่างเป็นถุงลมด้วยนะครับ คันนี้ Nissan Fairlady ครับ 370Z นะครับ Nissan Fairlady 370Z รถเนี่ยปี 11.12 เป็นรถนำเข้า 32 ไม่ใช่รถจดประกอบนะครับ เป็นรถนำเข้า 32 คือนำเข้ามาทั้งคันเลยนะครับนำเข้ามาทั้งคันเลย ปี 11.12 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเนี่ย เร้าใจเลยนะครับ คันนี้ราคาเร้าใจเลย 2,190,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 2,199,000 บาทนะครับ ได้เบรกนะครับ ในส่วนของ Brembo นะครับ ได้ช่วงล่างของ Tein นะครับ ภายในแดงนะ ตัวรถสีเทาเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นสีเทาเดิมนะครับ ภายในเป็นสีแดงนะครับ มีแอบจูนมาเล็กน้อยนะครับ เพื่อความเร้าใจนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่สำหรับ 370Z นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับมา BMW Z4 E89 นะครับคันนี้เป็น LCI นะครับเครื่องยนต์ LCI หมดเรียบร้อยแล้วเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบภายนอกแดงภายในแดงนะคันนี้นะครับนอกแดงในแดงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็น M Sport ด้วยนะครับ คันนี้นะครับรถเนี่ยปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 นะครับรถ 11.12 นะครับคันนี้ราคาตั้งไว้ที่ 1,790,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 1,790,000 กับ 9,000 บาทนะครับ มาเล็กๆตะมุตะมินะครับมินิ R56 นะครับมินิคูเปอร์ R56 นะครับคันนี้นะครับรถเนี่ยปี 2009 นะครับจด 2010 รถ 2009 จด 2010 ราคาเรียกว่า เอื้อมได้ง่ายๆเลยนะครับนักศึกษาจบใหม่เนี่ยซื้อได้แล้วเงินเดือน 20,000 เนี่ยเอาไปเลยสบายๆ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นขับขี่ง่ายนะครับจอดรถโอ้ยในเมืองเนี่ยวิ่งสบายนะครับอ่ะ มี 2 คัน 56 คันนี้ก่อน LCI คันนี้หลัง LCI นะครับคันนี้ปีมันจะใหม่กว่านิดนึงนะครับคันนี้ปี 11 ปี 2011 จดทะเบียนปี 2012 09.10 อันนี้ 11.12 นะครับราคาคันนี้เนี่ย 739,000 บาทนะครับ 739,000 ไม่มีเทอร์โบทั้งคู่นะครับไม่มีเทอร์โบทั้งคู่เป็นเครื่อง 1.6 นะครับก็ประหยัดน้ำมันนะครับสบายๆเลยนะครับดูแลง่ายนะครับสำหรับมินิ2คันนี้ราคาเบามากๆนะครับ1 rare item มา Volkswagen Beetle ครับ คันนี้นะครับเป็น Volkswagen Beetle 1.2 TSI นะครับปี 13 จดทะเบียนปี 14 นะครับเป็นรถนำเข้าเหมือนกัน 32 นะครับ service ศูนย์ยนตกิจ ทุก 10,000 กิโลเมตรเลยนะครับราคาโอ้โห dump มาแล้วตั้งไว้ตั้งแต่1499 1399 ณวันนี้ครับนะครับราคาพิเศษสุดๆ 1,299,000 เท่านั้นนะครับ 1,299,000 นะครับได้ Beetle สีเหลืองน่าสะสมมากเป็นเหลืองเดิมโรงงานด้วยนะครับ 1,299,000 นะครับ มา เอาด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้านะครับเห็นท้ายแล้วนะครับก็รู้เลยนะครับว่าเป็น SLK R171 นะครับ สีดำนะครับ Mercedes-Benz SLK R171 นะครับมา รถเนี่ยปี 2009 จดทะเบียนปี 2010 นะครับรถ 2009 จดทะเบียนปี 2010 คันนี้ เป็น ตัวสุดท้ายแล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็น 172 นะครับเป็นโฉมสุดท้ายแล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็น 172 นะครับเบลต์แดงภายนอกดำภายในดำนะเบลต์สีแดงนะครับตัวกระจกมองข้างเป็นแบบ V shape เรียบร้อยนะครับเป็น minor change แล้วนะครับปี 2009.10 นะครับราคา 1,090,000 กับ 9,000 บาท ครับเป็น SLK 200 นะครับมี 2 คัน มีสีบรอนซ์อีกคันหนึ่งเป็นเครื่องฝาร่องด้วยกันทั้งคู่นะครับคันนี้เป็น Edition 10 นะครับสำหรับตัวสีบรอนซ์นะครับเป็น Edition 10 SLK 200 เช่นเดียวกันนะครับปีต่ำกว่ามันนิดนึงเพราะคันนี้เป็นปี 2008 จดทะเบียนปี 2009 นะครับราคาตั้งไว้ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับ 999,000 นะเป็นรถ Roadster เปิดประทุนด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็ตัวเครื่องยนต์เครื่องเดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับมา BMW 325i ครับ E90 นะครับคันนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆเพราะว่าคันนี้เป็น M Sport โรงงานด้วยนะครับไม่ใช่มาแต่ง M ข้างนอกนะไม่ใช่นะเป็น M Sport โรงงานคือ 325i Sport เลยนะครับลงในเล่มเรียบร้อยนะครับตัวนี้รถปี 11 จดทะเบียนปี 11 นะครับ รถปี 2011 จดทะเบียนปี 2011 นะครับ ราคาเบามากๆ 599,000 บาทนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับรถสวยมากนะสำหรับ E90 คันนี้นะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากๆนะครับขับขี่ดีเลยนะครับได้เครื่องใหญ่ต้องบล็อกใหญ่ด้วยสำหรับ E90 นะครับ F30 ครับรหัส 320i นะคันนี้นะครับ F30 รหัส 320i นะครับ ปี 2015 นะครับหน้ารถเนี่ยเราเขียนราคาไว้ 899,000 บาทนะครับ 899,000 นะครับรับต้นปีแบบนี้ลดราคาหั่นไป 40,000 บาทนะครับเหลือเพียง 859,000 บาทเท่านั้นนะครับเนี่ย 859,000 เท่านั้นสำหรับ F30 320i Luxury นะครับภายนอกนะครับเป็นสีดำภายในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับหรูมากหรูด้วยซิ่งด้วยล้อใหม่ยางใหม่ชุดแต่ง M Performance นะครับเราจัดมาให้ใหม่นะไม่ว่าจะกันชนหน้ากันชนท้ายกาบข้างล้อยางใหม่เบิกใหม่หมดในราคาแค่ 859,000 เท่านั้นนะครับมา Mercedes-Benz CLA 250 AMG นะครับ CLA 250 AMG คันนี้ปี 14 จดทะเบียนปี 14 ครับปี 14.14 เป็น AMG Dynamic มีหลังคาแก้วมีชุดแต่ง AMG มีล้อ AMG ภายในชุดแต่งภายในของเขาเป็น AMG เบาะหนังสลับ Alcantara นะครับ ราคาหน้ารถอ่ะ1,099,000 ลดไป 100,000 บาทนะครับปีใหม่ ลดไป 100,000 บาทเหลือเพียง 990,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ CLA 250 นะครับ AMG 999,000 เท่านั้นนะครับ มา Fortuner กันบ้างมาที่ญี่ปุ่นนะครับ Toyota Fortuner ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 50 ปี Anniversary ของ Toyota นะครับเป็นตัวครบรอบ 50 ปีเลยเป็นเครื่อง 3.0 ดีเซลนะครับ 3,000 ดีเซลเทอร์โบนะครับก็ปีนะครับ12 นะคันนี้นะครับ Fortuner ปี 2012 นะครับราคา 599,000 599,000 คุ้มมากๆนะครับ Fortuner นะครับ Fortuner คันนี้คุ้มมากๆนะครับเป็นตัว Minor Change ต่อจากตัวหน้ายักษ์นะครับต่อจากตัวหน้าชักนะครับก็ สีครบรอบ 50 ปีเลยนะครับ ในเล่มลงสีเทานะครับ ตอน <coughs> กลางวันเนี่ยเจอแสงแดด ออร่ามากๆนะสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเทาแบบเทาประกายม่วงอ่ะสวยมากนะครับ ครบรอบ 50 ปีของโตโยต้าเขาเลยนะครับ มา X1 นะครับ X1 คันนี้นะครับ ดูนิดนึง มา X1 ทะเบียน สักครู่นะครับ5402 โอเค เจอแล้ว โอเค X1 S D 18i นะครับ คันนี้ X1 S D 18i ตัวรถปี 2012 นะ สีดำนะครับ 569,000 บาทนะครับ 569,000 นะครับ เป็นรถไซส์เล็กๆ SUV ไซส์แบบกระทัดรัดเลยนะครับ สาวๆ เนี่ยขับขี่สบายแน่ๆสำหรับ X1 นะ X1 เรามีให้เลือกเนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับ 3 คัน มีดำ2คัน มีขาว 1 คัน X1 โฉมเดียวกันเลยนะครับ ปีเดียวกันเลย ราคาต่างกันนิดหน่อยเท่านั้น ปี 12 เช่นเดียวกันสีขาวนะ ราคาเนี่ย 589,000 ครับ 589,000 บาทสำหรับสีขาว แล้วก็คันสุดท้ายสำหรับสีดำคันนี้นะครับ คันสุดท้ายสำหรับสีดำคันนี้เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ 500,000 นะครับ 90,000 กับ 9,000 บาทนะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ต่างกันหลักหมื่นนะครับหมื่นสองหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ความสวยสภาพรถเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วทั้ง 3 คันเนี่ยสภาพพร้อมใช้สวยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ อาจจะต่างกันด้วยเลขไมล์เท่านั้นเองนะครับ ราคาจึงต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ Toyota Camry นะครับ คันนี้ราคาเบามากๆนะครับ Toyota Camry นะครับ โอเค 2.0G นะ รถเนี่ยสีทองนะครับ สีน้ำตาลทองนะครับ สีน้ำตาลทองเลยนะครับ ตัวรถปี 2007 นะครับ ตัวรถปี 2007 บอกเลยว่าคันนี้ติดแก๊สมานะ คันนี้ติดแก๊สแบบโดนัทนะครับ เป็นติดแก๊สแบบอย่างดีเลยนะครับ รถมือเดียวด้วยครับ ไมล์วิ่งประมาณ 200,000 กว่านะครับ แต่ราคาเนี่ยเอาแค่ 219,000 เท่านั้น 219,000 เท่านั้น คุณจะได้รถไซส์ใหญ่ ไซส์ผู้บริหารนะครับ แล้วก็ติดแก๊สประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในสวยกริบเลยนะครับ แคมรี่นะครับ ไปไหนมาไหนต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหซ่อมได้ทั่วประเทศเลยสบายสบายราคากับเบากระเป๋ามากๆนะครับ มา Accord มา มี Camry แล้วต้องมี Accord กันบ้างนะครับ คันนี้ Honda Accord เป็น Minor Change นะครับ เป็น Minor Change นะครับ Accord 2.0 EL คันนี้นะครับ ปี 17.18 นะครับ ปี 17.18 นะ 2.0 EL คันนี้ราคาตั้งไว้ที่ 759,000 บาทนะครับ 750,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ ภายนอกขาวภายในดำนะสำหรับ 2.0 EL Minor Change คันนี้นะครับ ใครกำลังตามหาอยู่นะ ราคาไม่แล้วนะครับสำหรับ G Generation ที่ 9 เป็น Minor Change แล้วด้วยนะครับ มาคันนี้แต่งมาหน่อยนะครับ โหลดมานิดนึงนะครับ ได้ชุดแต่งเดิมโรงงานเลยเป็นชุดแต่ง Modulo นะครับ Accord คันนี้ต่างจากคันนู้นคือคันนี้เป็นโฉมก่อน Minor Change ราคาเบากว่าแน่นอนนะครับ คันนี้ปี 13 จดทะเบียนปี 14 นะครับ คันนี้ปี 13 จดทะเบียนปี 14 นะครับ คันนี้นะครับ เป็น Accord 2.0 EL นะครับ ราคา 489,000 บาทนะ 489,000 นะสำหรับ Accord คันนี้ถูกมากนะ 4899 ได้ Gen 9 นะครับ ราคาเหลื่อมกว่าตัว Gen 8 ตัว Minor Change เนี่ยนิดเดียวเองนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยแต่งมาครบแล้วนะครับ ล้อ CE 28 นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ โหลดมาลงตัวมากๆนะครับ อันนี้จองแล้ว GLC จองแล้ว เดี๋ยวเตรียมปล่อยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น GLC เหมือนกัน เดี๋ยวไฟหน้าเอาไปขัดอยู่นะ ไฟหน้าเอาไปขัดอยู่ มีอาการเหลืองนิดหน่อยนะครับอ่ะมารวมๆคือคันนี้เป็น Mercedes-Benz GLC 250 นะครับ 250D สีดำปี 17 จดทะเบียนปี 18 นะครับ ปี 17 จดทะเบียนปี 18 วิ่งยังไม่ถึงแสนโลเลยคันนี้วิ่งประมาณ 80,000 กว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ วิ่ง 80,000 กว่าเท่านั้นนะครับ ราคาเนี่ยเราเปิดไว้เลยนะ 1,990,000 กับ 9,000 บาท มาพร้อมชุดแต่ง AMG รอบคันนะ ตัวล้อ AMG นะครับ มีหลังคาแก้ว panoramic ครับ กล้องรอบคัน 360 องศานะครับ มุม Bird Eye View ก็มีนะครับ ภายในเป็นสีดำดูสปอร์ต เท่ลงตัวนะครับ แล้วก็เป็นดีเซลขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คุ้มมากๆนะครับ มี mouse pad ด้วย คันนี้มี mouse pad นะ ไม่ใช่ตัวแรกสุดของ GLC นะ เป็นตัวที่ 2 มี mouse pad มาแล้วนะครับ ราคา 1,990,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะมา เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มี W212 อีกคันหนึ่งครับ นี่ โอ้ย 399,000 ครับ โอ้โห แต่ง E63 โอ้โหดูแลอย่างดี โอ้โห อยากขายนี้โอ้ยสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ก็ 095 000 5555 นะครับ 095 055 ครับ AB Premium Motor นะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้ามาทักทาย อยากจะเข้ามาดูรถนะครับ อยู่เส้นกาญจนาภิเษก ปักหมุดสมาคมชาวปากใต้ก็ได้ เลยมาประมาณสักกิโลหนึ่ง เลยเอสโซมานิดเดียวเอง100 เมตรถึงแล้วนะครับ อยู่ริมถนนเลย มาไม่ได้ มาไม่ถูก โทรมา เดี๋ยวเราบอกเส้นทางนะครับ add ไลน์เข้ามาได้ @AB Premium Motor ใน Line Application นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมันด้วยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook รวมถึง TikTok นะครับ มีทุกแพลตฟอร์มแล้ว แล้วก็ติชมเข้ามาได้นะครับ คลิปของเรา AB Premium เพื่อเกิดความพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ